อันนี้เป็นในส่วนของความสัมพันธ์ เขาถามว่าจากรูปตรง question mark ควรจะเป็นรูปอะไร
รูปที่สาม
โอเคความสัมพันธ์เป็นยังไงครับความสัมพันธ์ ดูรูปนอกก่อนก็คือถ้าดูในส่วนของรูปร่าง จากอะไร สี่เหลี่ยมเป็นวงกลมครับ
วงกลม
ตัวในจากวงกลมเป็นสี่เหลี่ยม
เหลี่ยม
สีสลับกันนะครับจากสีออกสีจางเป็นสีดำเนาะสีเทาเป็นสีดำนี้ดำเป็นเทาสลับกัน ดังนั้นแสดงว่ารูปร่างเนี่ยมันสลับเนาะ ดังนั้นจากสามเหลี่ยมก็เป็นหกเหลี่ยมแทนครับ จากหกเหลี่ยมก็เป็นรูปสามเหลี่ยมแทน
สามเหลี่ยม
ข้างนอกทึบข้างในสีเทาก็จะสลับกันตรงกับข้อไหน ข้อ
สาม
สามครับ
3 โอเค
สามค่ะ
ข้อนี้ก็คือเป็น
ผมไม่เห็นโจทย์
บอกว่าต้องการตัดแบ่งเค้กวันเกิด เพื่อนอีก7คนที่ร่วมงานวันเกิดโดยตัดเค้กในแนวเส้นตรงนะครับผ่าน2จุดใดๆบนเค้กนี่แหละ ตามตัวอย่างเขาบอกว่าถ้า ต้องการตัดเค้กให้แต่ละชิ้นมีสตรอเบอรี่ โอ้ เราต้องตัดอย่างน้อยกี่ครั้งถึงจะแบ่งสตรอเบอรี่ได้ ชิ้นละ1ลูกสมมติว่ามีวงกลม1ลูกนะครับ มีสตรอเบอรี่อยู่3เอาครู test ก่อนแล้วกันมีสตรอเบอรี่อยู่3เราต้องใช้กี่เส้นถ้ามีสตรอเบอรี่อยู่3 1เส้น
สองเส้น
1เส้นนี่แบ่งได้ไหม แบ่งได้สองก้อนก็จริงแต่ว่าสตรอเบอรี่อีกก้อนหนึ่งมันมีอยู่2ดังนั้นอย่างน้อยเราต้องใช้2เส้นนะครับ ถึงจะแบ่งเห็นไหมมีสตรอเบอรี่ ทีนี้โจทย์ข้อนี้ก็ถามว่าต้องใช้อย่างน้อยกี่เส้นถึงจะแบ่งสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มีกี่ลูกลองนับสตรอเบอรี่ดูก่อนมีกี่ลูก
สองเส้นครับ
โอเคงั้นดูโจทย์เลย ในโจทย์มีสตรอเบอรี่อยู่ทั้งหมด1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8ลูกต้องตัดน้อยสุดกี่ครั้งก็คือใช้เส้นกี่เส้นน้อยสุด
สี่
สี่เส้นอ๋อมีคนตอบแล้วสี่เส้นลองดูซิ จะแบ่งได้ชิ้นละ1ลูกจริงหรือเปล่าสตรอเบอรี่ สี่เส้นได้ไหมอ่ะครูลองดู1 2
สอง
3 4
เป๊ะเลย
ได้ชิ้นละลูกเนาะลูก โอเคถูกต้องครับคำตอบก็คือ4 เส้นถูกแล้วเนาะมันก็จะมีสตรอเบอรี่อยู่ชิ้นละ1ลูกแต่จะเห็นว่ามันมีชิ้น
สี่
ชิ้นที่เป็นเศษดังนั้น ตรงตำแหน่งนี้ก็อาจจะใช้การตัด เฉียงๆหน่อย อาจจะตัดแบบลงมาประมาณนี้เนาะมันจะได้ไม่มีเศษ มันจะได้ไม่มีเศษประมาณนี้ คำนวณนิดนึงเขาบอกเมื่อจุด A เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมใหญ่ B เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมเล็ก เขาบอกว่ารัศมีของวงกลมใหญ่เท่ากับ6เซนติเมตร และความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมส่วนที่แรงเงาเท่ากับ20เซนติเมตร วงกลมเล็กมีรัศมียาวกี่เซนติเมตรเขาถามหารัศมีของวงกลมเล็กก็คือวงกลม B ความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมก็คือว่า เอาด้านนี้รวมกับด้านนี้แล้วก็รวมกับด้านนี้รวมกันได้เท่ากับ20
10
ในโจทย์ก็ให้มาแล้วก็คือเรารู้6เซนแล้ว เรารู้ส่วนที่ซ้ำกันอยู่2นะครับ สมมุติว่าให้รัศมีของวงกลมเล็กเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเนาะ ดังนั้น ส่วนตรงนี้
จีรู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้คิด
ก็คือสี่เหลี่ยมลบ2นะครับ ส่วนด้านนี้คือเท่าไหร่ครับ
6 ลบ 2
ลบ2ก็เป็น4ดังนั้นความยาวรอบรูปทั้งหมดก็คือเท่ากับ20เซนติเมตรก็จะได้จากผลรวมของ6บวก4บวก2ส่วนที่ซ้ำกัน บวกสี่เหลี่ยมแล้วก็บวกสี่เหลี่ยมลบ2เนาะ โอเคดังนั้น จับรวมกันให้หมด ก็จะได้เป็น2นี้ก็ตัดกับ2นี้เลยก็จะเป็นเท่าไหร่
10
10บวกสี่เหลี่ยมก็คือ 2 สี่เหลี่ยมนะครับดังนั้น20เท่ากับ10บวก2สี่เหลี่ยม2สี่เหลี่ยมเป็นเท่าไหร่ถึงจะรวมกันได้20
สี่เหลี่ยมก็เป็น 10 สองสี่เหลี่ยม
10
2สี่เหลี่ยมต้องเท่ากับเท่าไหร่
10
อ่า
ต้องเท่ากับ10สี่เหลี่ยมตัวเดียวต้องเป็นเท่าไหร่ครับ
อ่า
5
ห้า
สี่เหลี่ยมตัวเดียว
เข้าใจยัง
ก็เป็น5 โอเคคำตอบก็คือ5ครับ
ยังไม่เข้าใจ
ใครที่ชอบเขียนโค้ดเขียนโปรแกรม มาลองดูข้อนี้สิ เขาบอกว่าเจนและคิมสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ที่แต่ละด้านยาวเท่ากับ10หน่วยบนคอมพิวเตอร์โดยใช้คำสั่งที่ต่างกันตัวนี้เป็นตัวอย่างของ coding นะครับ เขาบอกว่าต่อไปนี้เป็นวิธีสร้างรูปสามเหลี่ยมของเจนและคิม ที่ได้ผลออกมาเหมือนกันเรามาดูวิธีการของเจนกันสมมติว่าเป็นรูปแมวเป็นรูปที่เป็นโปรแกรมที่เขาเขียนขึ้นมาเขาบอกว่า หมุนไป120ลากเส้นยาว10หมุน120ลากเส้นยาว10เขาจะทำทั้งหมดอยู่3รอบนะครับ3ครั้ง ในขณะที่วิธีการของคิมก็คือใช้การทำซ้ำนะครับ ก็คือหมุน120และเคลื่อนไป10คำว่าหมุนหมายถึงอะไร อย่างเช่นสมมติว่าตัวการ์ตูนเนี้ยเป็นตัวโค้ดที่เขาเขียนขึ้นมานะครับสมมติว่าตอนแรกตัวการ์ตูนยืนอยู่แบบนี้ ครูอาจจะวาดไม่ค่อยสวยหน่อยนะ ก็ว่าหมุน120หมายถึงอะไร หมายถึงว่าหันไป120องศาพอหันเสร็จปุ๊บ
อะไรใช่ไหม
เขาก็จะเดินไป10 ส่วน
ใช้ด้วยตัว
ครับเวลาเขาเดินมาเขาอาจจะอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ จากนั้น step แรกเขาทำเสร็จแล้ว step ที่1ครับจากนั้นเขาก็หมุนไปอีกก็คือพูดง่ายๆคือหันไปอีก120องศา ก็คือเป็นมุมภายในของ มุมตัวนี้ ใช่ไหมครับ มุม120แล้วก็จะเดินไปอีก10ส่วนนะครับก็อาจจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็หันไปอีก 120
ดีสุดนะ
แล้วก็เดิน
ให้ก๊อปปี้ให้พิมพ์
กลับมาสู่จุดเดิม10ส่วนจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แต่ว่าคิมเขาใช้วิธีการก็คือให้ตัวโค้ดเนี่ยทำงานซ้ำ3ครั้งก็คือทำแบบนี้3รอบก็รอบแรกหมุนไป120เดินไป10 เนาะ
ให้เรียนด้วย
หมุนไปอีก
เก่ง
120แล้วก็เดินไปอีก
ก็เด็กม.4 ก็ไม่สู้
10แล้วก็หมุนไปอีก 120แล้วก็เดินไปอีก 10 ก็จะได้เป็นรูป
ยิ่งถ้า เริ่มเรียนรู้ข้อมูลอะไรเอาไปได้เลย
สามเหลี่ยมด้านเท่าเช่นกัน
ก็คือ
นะครับสาเหตุที่ต้องเดินไปหมุนไป120เพราะว่ามุมตรงนี้เท่าไหร่ครับ
โอ้โหเร็วขาดแค่ครู
รู้บ้าง มุมภายในเท่าไหร่สามเหลี่ยมด้านเท่า
เรียน เดินขี่มอเตอร์ไซค์
มุมภายในรวมกันได้180สามเหลี่ยมด้านเท่าทุกมุม ต้องเท่ากันแต่ละมุมต้องเท่าไหร่ครับ
60
60โอเคนะครับ60นะครับทีนี้เรามาดูคำถามกัน เขาบอกว่า เมื่อคิมต้องการสร้างรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า มุมแต่ละด้านยาว10หน่วยด้วยวิธีการดังนี้จงหาค่ากอไก่ขอไข่ คอควายต้องเป็นเลขอะไรบ้างเอาพวกเราลองดูซิให้ลองวาดรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าของมุมขึ้นมาก่อน ใช้หลักการของกิมนะกิมก็จะใช้การวนซ้ำเมื่อกี้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าถ้าเราไปดูเนี่ยกิมเขาวนซ้ำกี่รอบ กิมเขาวนซ้ำ3รอบนะครับ
เอาไว้ต้องมันจะแรงขึ้น
และก็เขาใช้มุม120ในการหมุนและก็เคลื่อนที่แต่ละด้านยาว10ส่วน
ก็นี่ต้องตอบ
แต่ทีเนี้ยถ้าต้องการเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าล่ะ
แล้วก็ของเรา
กอไก่ควรจะเป็น เลขอะไร ขอไข่ขอควายควรจะเป็นเลขอะไร อาจจะลองวาดรูปห้าเหลี่ยมขึ้นมาก่อน เมื่อกี้สามเหลี่ยมที่เขาหันก็คือด้านตรงนี้นะครับ120 120
คนส่งมะพร้าวไง
120
เออนั่นแหละเออเอา
อันนี้คือสามเหลี่ยมนะเราเอาสามเหลี่ยมมาเทียบดู ตัวนี้ตอบได้ก่อนเพื่อนเลยคือ ตัวไหนกอไก่กอไข่และกอควายตอบได้ก่อนเลย ความยาวด้านละ10หน่วยดังนั้นเขาก็ต้องเคลื่อนที่ไปเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ไม่เราเป็นแค่64
ใช่ไหม
ไม่63เหรอ
กอควายน่าจะตอบได้ก่อนเพื่อนเลยก็คือ10
ปีนี้มัน63นี่
ทุกด้านยาว10เท่ากัน
แต่เราสอบ 64อ๋อเขาเรียก64เราเรียกดีสอบแต่ว่าในระบบเราเรียก
มุมล่ะต้องเป็นเท่าไหร่ กอไก่รูปห้าเหลี่ยมก็ต้องทำกี่รอบ
ห้ารอบ
5 รอบโอเคทีนี้มาที่มุมแล้ว เป็นเท่าไหร่ รูปห้าเหลี่ยมทุกคนรู้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมรู้และห้าเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่มุมภายในของรูป
ก็เด็กแบบนี้เข้าเลยนะ
ห้าเหลี่ยมด้านเท่าก็คือ
น้อยมาก แบบของเขาเรียกว่าสามเหลี่ยม
ภายในเท่ากับ500
ของที่น่ากลัวในช่วงค่ำของ
ดูแต่ละมุมต้องเป็นเท่าไหร่ เอาไปหารเท่าไหร่ครับแต่ละมุม
ที่กันอีก มันเหมือนแบบ
5โอเค540หาร5ได้เท่าไหร่ครับ
ก็เดี๋ยวเราใส่บอกแมว ได้ครับ
108เฉยๆนะ108ครับ
นี้ของ
ถ้าด้านใน 108ด้านนอกต้องเท่าไหร่ครับ
เรา แล้วก็ ครับ
108
เริ่ม
ด้านนอกก็ 180 ลบ
นี่ก็ ของเธอทั้งหมด
108ได้เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวใส่ถุงให้
180 ลบ 108 ที่เป็นมุมที่ต้องหัน
แล้วก็อันนี้ของ thank you
72
72โอเค72ก็คือส่วนที่ต้องหันเนี่ยก็ดังนั้นขอไข่เท่ากับ72เอาทุกคน บวกพร้อมกันได้เท่าไหร่ครับ5บวก
87
72บวก10เท่ากับ
87
87โอเคเก่งมาก
มีลูกเต๋าที่ผลบวกของแต้มที่อยู่หน้าตรงข้ามเท่ากับ7โอเค หน้าตรงข้ามเท่ากับ7ครูจะใช้เป็นตัวเลขนักเรียนดูเป็นตัวเลขนะครับอันนี้ครูเขียนเลข3นะครับข้างบนนี้เป็นเลข1 นะครับ
3 1 2
2แล้วหน้าที่อยู่ตรงข้ามกับ2ก็ต้องเป็น5 ถูกไหม
5
แล้วหน้าที่อยู่ข้างหลังก็ตรงข้ามกับ3ก็ต้องได้4 3บวก4ได้7ใช่ไหม แล้วอะไรอยู่ข้างล่าง
6
6โอเคลูกเต๋าลูกนี้สมบูรณ์แบบแล้วถ้า1อยู่ข้างบน6จะอยู่ข้างล่าง3อยู่ข้างหน้า2อยู่ทางขวา5อยู่ทางซ้ายตามนี้นะครับเอาลูกเต๋าเนี่ย มาทำตามเงื่อนไขนะครับ ตามเงื่อนไขเขาคือนะเอามาวางต่อกันต่อกันแบบไหนต่อกันให้นะครับ แต้มที่เท่ากันมันมาประกบกันนะครับครูจะแยกลูกเต๋าออกจริงๆนักเรียนก็จะเขียนลูกเต๋านะครับ ในกระดาษเวลาทดจริงๆต้องเขียนแยกกันออกนะครับนะ อันนี้หน้านี้4นะครับ4อยู่ข้างหลังข้างหลัง4เป็นอะไรเอ่ย3ใช่ไหม3ก็จะอยู่ข้างหลัง เสร็จแล้วนะ ไอ้ลูกนี้นะครับอันนี้คือลูกนี้ ส่วนลูกนี้ก็แยกออกมานะครับนี่แยกออกมา หน้าที่3ก็จะอยู่ข้างหน้านะครับทำไม3ถึงอยู่ข้างหน้าเพราะว่าเขาบอกให้แต้มเท่ากันประกบกันนะครับ ถ้า3อยู่ข้างหน้าอะไรอยู่ข้างหลังเอ่ย4ใช่ไหมครับ3กับ4ต้องประกบกันเสร็จแล้วก็เขาบอกว่า5อยู่ข้างบนนี่5อยู่ข้างบนนี่ครับ5อยู่ตรงนี้มี5ปุ่ม5ปุ่มซึ่งก็คือแต้ม5นะ ถ้า5อยู่ข้างบนงั้น1ก็ต้องอะไรนะ2อยู่ข้างล่างถูกไหมเพราะว่า5กับ2บวกกันได้7นะครับ ทีนี้กลับมาที่ไอ้ลูกเต๋าของเรานะครับ5เนี่ยปกติมันจะอยู่ข้างซ้ายนะครับ5เนี่ยมันต้องอยู่ทางนี้ไอ้ลูกเต๋าเริ่มต้นของเราอะนะแต่ปรากฏว่ามันถูกพลิกขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ นะแสดงว่า1ที่เคยอยู่ข้างบนนะครับ1ที่เคยอยู่ข้างบนมันก็จะลงมาอยู่ฝั่งนี้ ถูกไหม3น่ะยังอยู่ที่เดิมแต่5จากอยู่ทางซ้ายมันถูกพลิกขึ้นมาอยู่ข้างบน1มันจากที่อยู่ข้างบนมันก็เลยลงมาอยู่ข้างขวานะครับ ทีนี้ไอ้ลูกนี้สิครับทีนี้ไอ้ลูกนี้ มันก็จะกลายมาเป็นลูกนี้ เราต้องทำลูกนี้ให้มันถูก1ต้องประกบกับอะไรถึงจะได้7ครับ นี่แค่นี้เองต้องเป็น6นะครับ เพราะนั้นก็ตอบ6นะ นี่ครับ1ต้องมาประกบกับ1ใช่ไหม1ต้องประกบกับ1ทำไมอ่ะทำไมแล้วตอนทำไมตอบ6ก็เพราะว่า1กับ1มันต้องเท่ากันเขาบอกให้เอาหน้าที่เท่ากันเนี่ยมาประกบกันนะครับแต้มเท่ากันแต้มเดียวกันเอามาประกบกันถ้า1อยู่ฝั่งนี้ทะลุมาข้างหลัง1ก็ต้องเป็น6 โอเคอันนี้พลิกกลับนะครับอันนี้พับครึ่งกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามแนวนะครับพับอันนี้มาฟับนะครับจากใหญ่ๆก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับพอเหลือครึ่งเดียวเสร็จก็พับลงมาทีนี้พับลงนะครับก็จะเหลือครึ่งเล็กลงมาอีกนะครับเสร็จแล้วก็พับตามแนวเอียงนะครับพับตามแนวเอียงปึ๊บพับตามแนวเส้นทแยงนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะหดลงมานะครับเหลือเป็นแบบนี้เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดทีนี้หลังจากที่พับเสร็จแล้วนะครับใช้กรรไกรตัดตามเส้นดำๆเนี่ยตัดฟลึบขาดออกไปเลยนะครับอันนี้เอาทิ้งไปเลยนะ ทิ้งไปเสร็จแล้วไอ้ที่พับได้เนี่ยคลี่ออกมา กระจายกระดาษออกมาปึ๊บจะได้เป็นรูปไหนกูจะย้อนกลับแล้วนะ ย้อนกลับมานะครับไอ้ตรงนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะถูกตัดออกไป
ไหนหนูลองพับหน่อยสิ
มันก็จะได้เป็นรูปอย่างนี้ครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ถูกตัดออกไปแล้ว
อ๋อก็เป็น
เห็นนะ ถูกตัดออกไปแล้ว ไอ้ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาครับ เสร็จแล้วก็พับขึ้นอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นอันนี้นะพับขึ้นมันก็จะขึ้นมานะครับเท่าเดิมนะครับ แบบนี้
ตอบข้อสอง
ใช่แล้วเพียงเท่านี้นักเรียนก็จะเห็นแนวโน้มว่ามันคืออะไรนะครับจากครั้งแรกที่เราย้อนกลับนะครับมันก็จะได้เป็นรูปนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เราถูกตัดออกไปแล้วนะ พอถูกตัดออกไปเนี่ย เราก็ย้อนกลับอีกนะครับโดยการพับขึ้นข้างบนนะครับคลี่ขึ้นข้างบนอย่าเพิ่งคลี่ทีเดียวหมดนะค่อยๆคลี่ไปทีละขั้นตอนย้อนกลับไปทีละขั้นตอนนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ อึ๊บ มา เสร็จแล้วขั้นตอนที่3เราก็คลี่กลับออกมาทางนี้นะครับ มันก็พลิกเหมือนพลิกออกมานะครับพลิกมันก็จะมาประกบกันนะ มันก็จะได้นี่รูปที่ ปั๊บอย่างนี้นี่เองนะครับอันนี้ก็จะมีรอยพับอยู่นิดนึงนะครับ มันก็จะเหมือนกับรูปข้อ2นั่นเอง รูปต่อไปนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการวางลูกบาศก์สีดำ2ลูกกับสีขาว6ลูกนะครับแล้วก็เอามาวางนะครับ วางยังไงให้ใช้ลูกบาศก์สีดำ2ลูกกับสีขาว6ลูกนี้แหละเอามาวางให้เป็นลูกบาศก์ใหญ่ที่แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่แบบแล้วแตกต่างคือยังไงนี่ระบุมาแล้วแตกต่างก็คือให้วางสีดำกับสีขาวอยู่ในที่ต่างๆกันนะอย่าให้ดูแล้วมันเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะหมุนไปทางไหนหรือพลิกไปทางไหนมันก็จะดูต่างกันนะครับไม่ซ้ำกันอ่ะเอาง่ายๆต่อให้มันไม่ซ้ำกันนะ สีดำเนี่ย มีอยู่2ลูกครูกำหนดให้มันเป็นดำ1กับดำ2นะครับ ทีนี้ก็ย้าย1กับ2ให้มันไปอยู่ที่อื่นไม่ให้มันเหมือนเดิมอ่ะนะครับนะ 1กับ2จากที่เคยอยู่มุมอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ เอา1ไว้นี่เอา2ไว้นี่แยกกันแบบนี้นะครับ นะ สีดำนี่คือสีดำนะครับ นี่คือแบบหนึ่งต่างกันและก็คือย้าย2อ่ะมาไว้มุมนี้แทนนะครับมันก็จะต่างกันและนะ1กับ2เสร็จแล้วก็ลองสร้างใหม่นะครับทำไงก็ได้ให้มันไม่เหมือนเดิมอ่ะนะครับสีดำไปวางที่อื่นนะครับ วางอย่าให้มันซ้ำกัน นะ หมุนก็หมุนซ้ำก็ไม่ได้พลิกซ้ำก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเอา2มาไว้ที่อื่นเนี่ยนะครับอย่างเช่นเอาไว้ตรงไหนดีเอา2มาไว้ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับอันแรกนะครับ เหมือนกับอันแรก ไม่ได้ ก็เอา2ไปไว้ที่อื่นเอา1ไว้ที่เดิมนะครับ เอา2มาไว้ถ้าเอามาไว้ข้างล่างอย่างนี้มันก็จะเหมือนกับอันนี้แหละครับแค่หมุนเฉยๆนะครับแค่หมุนเฉยๆ
ข้างล่างข้างล่างตำแหน่งเดิมหรือเปล่าคะ
เพราะฉะนั้น 2 ล่างตำแหน่งเดิมถูกต้องนี่2ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ2ต้องอยู่ตรงนี้ มันก็จะแยกกันอยู่คนละมุมนะ มีอีกไหมมีอีกแบบไหม หมดแล้วถ้าเอาไว้ตรงนี้ก็ซ้ำนะครับครูลองสีเขียวดูนะถ้าเขียวอยู่ตรงนี้ก็จะเหมือนกับรูปแรกเลยนะครับอันนี้เป็นรูป A อันนี้รูป B อันนี้รูป C ถ้าเอา2ไว้ตรงนี้จะซ้ำกับรูป A นะครับตอบ3แบบนะครับ นับเลยรู้จักส่วนของเส้นตรงกับรังสีไหมครับ ส่วนของเส้นตรงก็คือไม่มีหัวลูกศรนะครับ ส่วนของเส้นตรงไม่มีหัวลูกศรรังสีมี1หัวลูกศรนะครับส่วนของเส้นตรงเป็นอย่างนี้รังสีเป็นอย่างนี้ ให้เอามาทำอะไรกันเอามารวมกันนะครับส่วนของเส้นตรงมี1 2
สอง
2
สองขีด
รังสีมี 1
สี มีหนึ่งสอง
2 3
สาม
ตอบ5ป.4 อันนี้ทุกคนตอบได้
ห้า
ง่ายมาก